เรื่องเล่าจากออฟฟิศ มีออฟฟิศแห่งหนึ่งตั้งอยู่ใจกลางเมือง ออฟฟิศแห่งนั้นก่อนจะมาเป็นออฟฟิศเคยเป็นร้านขายของชำ แล้วเกิดเหตุแทงกันตาย ซึ่งคนที่ตายเป็นสาวท้องกลม เธอตั้งท้องได้หกเดือน แล้วเธอก็ได้ทะเลาะกับแฟน ตอนนั้นแฟนเธอเมามาก เมาจนไร้สติ หลังจากที่เขาได้ทะเลาะกัน ผู้ที่เป็นสามีของเธอได้ใช้มีดทำครัวแทงเข้าไปที่ลำตัวของภรรยาของเขาที่กำลังตั้งท้อง จนทำให้ภรรยาของเขาได้เสียชีวิตคาที่ ซึ่งเหตุการณ์หลังจากที่มีการฆาตกรรมเกิดขึ้น ร้านขายของชำแห่งนี้ได้ปล่อยถูกทิ้งร้างเป็นเวลาหลายปี จนมีอยู่วันหนึ่ง ได้มีนักธุรกิจขับรถมาเห็นร้านแห่งนี้ซึ่งติดป้ายประกาศขายในราคาถูก และตั้งอยู่ในทำเลที่ดี ที่เขาคิดว่าดี ที่เขาคิดว่าน่าทำธุรกิจ ชายธุรกิจชายนักธุรกิจคนนั้นก็เลยติดต่อไปทางญาติของคนนี้ แล้วซื้อที่ดินแห่งนี้ หลังจากนั้นหนุ่มนักธุรกิจก็ได้เริ่มรื้อร้านออกเพื่อที่จะทำออฟฟิศขึ้น